สวัสดีแฟนๆช่องรายการ Bunnaphat Tangpaiboon ทุกท่านนะครับ และก็มาถึง episode ที่สอง เป่าฟลุ้ทโคตรง่ายจนได้นะครับสำหรับคนที่ซื้อฟลุ้ทเป็นของตัวเองแล้วนะตามกันมาดูเลยว่าฝึกกันอย่างไรตามมาเลย สนับสนุนรายการโดย Jupiter Flute เอาริมฝีปากล่างในตำแหน่งตรงนี้หนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่ นั้นเองไม่ยากเป่ายาวๆเสียงยาวๆยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้นะครับ
อ่าจริง ๆ แล้วมันยังยาวได้มากกว่านี้อีก แต่ว่าถ้าจะยาวกว่านี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวยาวขึ้นไปนะครับ
การหายใจในการเล่นฟลุตหายใจเข้าไปเต็มที่เสร็จแล้วเราก็แล้วค่อยๆผ่อนลมออกมาสม่ำเสมอเราใช้หลักการนี้นะครับในการเป่า head joint ของฟลุตสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีฟลุตเป็นของตัวเองนะครับเป่าขวดเหมือนเดิมนะครับแบบนี้เป่าให้ได้เสียงยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้ แล้วก็พยายามเลือกขวดหลายๆขนาดจะมีผลดีก็คือว่าเวลาที่เราไปเป่าฟลุตจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มีรูปปากเดียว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 เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป่าขวดนะครับจากหลายๆขนาดแล้วเนี่ยเป่าให้มันดีทุกๆขวดและเสียงมันออกมาดีๆทุกๆขวดแล้วพอเราไปเจอในฟลุตจริงๆมันจะง่ายมากๆนะครับโคตรง่ายเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับสิ่งที่ผมบอกทั้งหมดในคลิปที่หนึ่งและคลิปที่สองนี้มันคือคัมภีร์เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกบ่อยๆจนเราเกิดความชำนาญเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะเป่าฟลุตได้เป็นอย่างดีได้บอกว่าการเป่าฟลุตนี่มันโคตรง่ายนะครับโคตรง่ายโคตรง่ายจริงๆทำตามที่ผมบอกหวังว่าทุกๆท่านคงจะมีความสุขในการซ้อมอย่างที่ผมบอกและเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดี